คือไม่ได้เจตนาไว้ว่าจะไปจุดนั้นจุดนี้จุดนี้ เพราะเป็นการส่งนอก มันจะทำให้เกิดสัญญาจำได้ไหมรู้ในความทะเยอทะยานอยากว่าจะไป แม้นจะไปวิเวกก็ตาม มันก็จะไปเท่าเก่ามัน ทำให้จิตส่งนอกเหมือนเดิม อยู่ปัจจุบันให้ได้ หลวงปู่จะเป็นแบบนี้ เพราะได้เห็นอานิสงส์ต่างๆที่เกิดขึ้นจากการทานผ้าไตรจีวร นี่เรื่องของเรื่องมัน โอ้ก็ชื่นเลื่อนลั่น บ้านหนองหอยก็ตามภูชีฟ้าก็ตาม จนแทบจะบอกว่า เราไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อนไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ปานนั้นกล้าพูดนะ เวลาที่ไปก็สักแต่ว่าไปไม่ได้คิดว่าจะไปภูนั้นลูกนี้ไม่จะว่าจะไปนั้นดูใจของตัวเองเดี๋ยวนี้โลภโกรธหลงทิฏฐิมานะมันเป็นยังไงมันเดินมากๆมันเหนื่อยไหมมันท้อไหม มันไม่ได้ฉันโน่นไม่ได้ฉันนี่ไม่มีน้ำปูนุ่มปูนะ มันมีความรู้สึกยังไง เนี่ย พอหลวงปู่ฝึกแล้วตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่น ฝึกตั้งแต่เป็นฆราวาสนะลูกนะ ฝึกตั้งแต่อายุ20 กว่าปี ตั้งแต่ที่สามารถที่จะรู้ ว่าสิ่งไหนใช่และไม่ใช่ หลวงปู่ฝึกหลวงปู่นั่นน่ะ ฝึกฉันครั้งเดียว ฝึกฉันน้อยนอนน้อย ฝึกการทำจิตภาวนา เพราะเตรียมตัวที่จะออกบรรพชาเตรียมตัวที่จะอยู่ป่าอยู่เขา ไม่คิดที่จะออกมายุ่งกับทางโลกย่อมที่จะไม่มีอะไรฉันอยู่แล้ว นั่นเรื่องของเรื่องมัน เมื่อฝึกตัวเองดีแล้วแล้วจะไปสนใจอะไร น้ำปานะมีก็ฉันไม่มีก็ไม่ฉัน แม้แต่น้ำธรรมดานี่มีก็ฉันไม่มีก็ไม่ได้ฉัน ป่านนั้นหลวงปู่เนี่ย เพราะมันคิดที่จะออกมายุ่งอย่างนี้ เราต้องการทรงมรรคทรงผลทรงมรรคทรงผล เราไม่ต้องการบวชมาเพื่อเลี้ยงชีพที่เป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง ดังที่พวกเราเห็นนี่ เป็นอาชีพหนึ่ง กบเกณฑ์หลักคำสอนทั้งหมดเลย ไม่เอาออกมาแสดง พอหลวงปู่เอาออกมาแสดงปั๊บ ก็ พาการออกเฟซด่า ด่าอย่างเดียวกลุ่มนี้ โดยไม่รู้ว่าผิดหรือถูก ด่าลูกเดียว แล้วก็ขำเป็นด่ากันเรื่องอะไร ก็แสดงว่าผู้ที่ด่าหลวงปู่เป็นคนชั่ว ไม่ใช่คนดี อันนี้ก็คือหลักคำสอนเป็นแบบนี้ เราอยากจะเป็นพระดีไหมอยากจะเป็นคนดีไหม เราก็ต้องปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าประพฤติปฏิบัติตามความคิดนึกตึกตองของตัวเอง พระบวชมาก็เพื่อเลี้ยงชีพ อุบาสิกามาประพฤติปฏิบัติธรรมมาวัดวาอารามก็เพื่อเลี้ยงชีพ ไม่ได้เข้ามาด้วยใจเป็นบุญเป็นกุศล มาเพื่อเลี้ยงชีพพระก็มาปฏิบัติเพื่อเลี้ยงชีพบวชมาเพื่อเลี้ยงชีพ ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ไง ทำยังไง คนจะมาศรัทธาเราออกเครื่องรางของขลังรุ่นนี้นี่มวลสารมาจากนั้นจึงว่ากันไป นั่นก็เอ้าเทศเลยเทศเสียงเสียงดีอยู่นี่ ให้ท่านนี้เสียงท่านนี้เทศเป็นวัชีนะท่านนี้เทศเป็นพระเวทนะ ท่านนี้เทศเป็นนะไม่ก็ว่ากันไป มันจะเป็นอย่างนั้นนะ คือเป็นอาชีพหนึ่ง ในการทำมาหากินจึงเป็น แบบเป็นแผนกันต่อกันมาหลักธรรมหลักวินัยก็เลยถูกประเพณีกลุ่มนี้ทับถมไปเลย งั้นเวลาหลวงปู่ออกมาเพื่อต้องการเอาของบิดามารดาศาสดาออกมาเผยแผ่ตามหลักความเป็นจริงจึงถูกหาเรื่องนั่นแหละเรื่องเดียวกันนี้แหละ ไม่ใช่เรื่องอื่น เรื่องเดียวไปนั้นก็เรื่องเดียวที่เขาบวชมาเพื่อ เป็นอาชีพในการอยู่วัดวาอารามนั้นๆไม่ได้บวชมาด้วยความเคารพนี่ มันก็เลยเกิดเต็มโลกเต็มสงสารเต็มพุทธศาสนา เป็นที่สั่งสมกองกิเลส เห็นไหมล่ะ